รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วิทยานุกูลนารีสถาบันที่ศักดิ์ศรีวิไลเกียรติคุณสตรีลือไกลเหมือนเพชรที่ได้เจรไนอย่างดี เราได้อบรมให้งามสมศักดิ์นารีอันว่าจากกิริยาท่าทีสวยแบบประเพณีไทย มีธงแดงขาวสำคัญ อันโพก็เหมือนหาไทย สามัคคียิ่งใหญ่ทุกคนรักใคร่ไมตรีผูกพัน เอกลักษณ์ที่เรายึดมั่นกุหลาบนั้นสดใสโสภา ออกดวงเพชรอันล้ำค่าสง่าตึงตราชีวี ให้พวกเราทุกคนภูมิใจที่เรานั้นได้มีครูแสนดีอบรมเราเรานารีสมควรเป็นที่ชื่นชมทั่วไป ขอตรึกตราใจที่ท่านสรรให้ความดี รวมความงามเด่นของสตรีไว้ที่พวกเราโดยตรง เรามีใจรักชาติมันศาสน์กษัตริย์เคารพมั่นคง เกียรติของเราดำรงเชิดชูสูงส่งให้คงอยู่นานเช่นแม่น้ำป่าสักไหลผ่าน ตลอดกาลไม่เหือดแห้งไป เกียรติคุณของเราก้องไกลยิ่งใหญ่ชั่วกาลนานเธอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวภาพรแก้วตัน
ดิฉันนางสาวสุริตาศรีโสภาค่ะ
รับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ วันนี้จะมานำเสนอสารคดีทรัพยากรป่าไม้ สถานที่มาถ่ายทำก็คืออุทยานแห่งชาติตาดหมอก อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าทรัพยากรป่าไม้นั้นมีอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ
ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์เป็นต้นมา ป่าไม้เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่อำนวยประโยชน์ให้แก่มนุษย์อย่างมหาศาล มนุษย์ได้นำไม้จากป่ามาทำเป็นที่อาศัย หรือนำมาเป็นเชื้อเพลิง และอีกมากมาย
การเกิดทรัพยากรป่าไม้เกิดเมื่อประมาณ สองพัน ล้านปีมาแล้ว ได้มีพืชชนิดแรกอุบัติขึ้นในโลก พืชชนิดนี้เชื่อกันว่าเป็นอินทรีย์ที่มีขนาดเล็กมากและมีชีวิตอยู่ในท้องทะเลเท่านั้น พืชดังกล่าวก็ได้วิวัฒนาการมาเป็นพืชที่มีรูปร่างต่างๆกัน แต่พืชบกยังมิได้กำเนิดขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านปี ได้เกิดสาหร่ายทะเลสีน้ำเงินแกมเขียวที่สามารถตั้งตัวขึ้นได้ในน้ำส่วนหนึ่งและบกอีกส่วนหนึ่ง ตามหลักฐานทางธรณีวิทยาปรากฏว่าในยุคพรีแคมเบรียมมีพืชทะเลดึกดำบรรพ์อยู่ในรูปของแอลจีอัน เป็นจุลินทรีย์ที่มีเซลล์เดียวและเป็นด้านตระกูลของสาหร่ายทะเลได้ถือกำเนิดขึ้นมา ในยุคเดวอเนียนมีพืชบกดึกดำบรรพ์กำเนิดขึ้น ถัดจากนั้นถึงยุคคาร์บอนิเฟอรัสจัดเป็นยุคที่ถ่านหินได้กำเนิดขึ้นมาจากซากดึกซากพืชที่ทับถมกันอยู่พันธุ์ไม้จำพวกเฟิร์นและพันธุ์ไม้สนสมัย บรรพกาลได้ถือกำเนิดขึ้นต่อมาก็ ถึงยุคเพอร์เมียนบรรดาพืชที่เกิดขึ้นในยุคดาบอนิเฟอรัสได้ล้มตายและสาบสูญลงบ้าง เมื่อถึงยุคทริแอสซิก พันธุ์ไม้จำพวกปงจึงถือกำเนิดขึ้น จนถึงยุคจูราสสิก แล้วจึงมีพันธุ์ไม้ตระกูลสนเจริญเติบโตขึ้นอย่างมากมาย ส่วนพันธุ์ไม้ที่มีดอกสีสันต่างๆ ได้มีขึ้นในยุคครีเทเชียส พันธุ์ไม้สมัยปัจจุบันได้มีวิวัฒนาการขึ้นมาในยุคพลีโอซีน คือเมื่อ สิบสอง ล้านปีมานี้เอง
ป่าไม้มีความหมายที่แตกต่างกันไปตามยุคตามสมัยปัจจุบัน องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ ได้ให้คำนิยามคำว่าป่าไม้หมายถึง บรรดาพื้นที่ที่พฤกษชาตินานาชนิดปกคลุมอยู่ โดยมีไม้ต้นขนาดต่างๆเป็นองค์ประกอบที่สำคัญ โดยไม่คำนึงถึงว่าจะมีการทำไม้ในพื้นที่ดังกล่าวหรือไม่ก็ตาม สามารถผลิตไม้หรือมีอิทธิพลต่อลมฟ้าอากาศหรือต่อระบบของน้ำในท้องถิ่น นอกจากนี้พื้นที่ที่ได้ถูกตัดฟันหรือเผาถางหรือโค่นเผาไม้ลงและมีเป้าหมายที่จะปลูกป่าขึ้นในอนาคตก็นับรวมเป็นพื้นที่ป่าไม้ด้วย
ประเภทและชนิดของป่าไม้ ป่าไม้ในภาคต่างๆ ของโลกพอจะจำแนกออกได้เป็นประเภทใหญ่ๆรวม หก ประเภทได้ดังนี้ หนึ่ง ป่าไม้สนในเขตหนาว
หนึ่ง ป่าไม้สนในเขตหนาว อยู่ทางซีกโลกเหนือในท้องที่ที่มีอากาศหนาวเท่านั้น อยู่ทางตอนเหนือของทวีปอเมริกาเหนือ ยุโรป และเอเชีย ป่าชนิดนี้มีไม้เนื้ออ่อนหรือไม้ในตระกูลสนเขาขึ้นอยู่อย่างหนาแน่น แต่ละท้องที่มีพันธุ์ไม้เพียงไม่กี่ชนิด ซึ่งเป็นต้นไม้ที่มีขนาดปานกลางและมีความเติบโตไล่เลี่ยกัน
สอง ป่าไม้ผสมโซนอบอุ่น
สอง ป่าไม้ผสมโซนอบอุ่น ขึ้นอยู่ทางตอนกลางของซีกโลกเหนือเกือบทั้งหมดคือในยุโรปตอนกลาง อเมริกาเหนือ และเอเชียพันธุ์ไม้ในป่าชนิดนี้มีมากกว่าป่าสนในเขตหนาว มีทั้งป่าไม้เนื้ออ่อน ซึ่งเป็นไม้ในตระกูลไม้สนเขา และป่าไม้เนื้อแข็ง
ป่าชื้นในโซนอบอุ่น
สาม ป่าชื้นในโซนอบอุ่น ขึ้นอยู่ทั่วไปในแถบโซนอบอุ่นทั้งทางซีกโลกเหนือและใต้ ในอเมริกาเหนือ มีอยู่ทางฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือและทิศตะวันออกเฉียงใต้ของอเมริกาใต้ นิวซีแลนด์ ชายฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของออสเตรเลีย ทางตอนใต้ของญี่ปุ่นและเกาหลี และตอนกลางของแผ่นดินใหญ่จีน
ป่าดงดิบแถบศูนย์สูตร
สี่ ป่าดงดิบแถบศูนย์สูตร ขึ้นอยู่ทั่วไปในแถบโซนร้อนที่มีฝนตกชุกเกือบตลอดปี เป็นป่าไม้เนื้อแข็งที่มีพรรณไม้ขึ้นปะปนกันอยู่มากมายหลายชนิด ซึ่งมีลักษณะและขนาดต่างๆกันป่าชนิดนี้มีอยู่ในย่านลาตินอเมริกา แอฟริกา และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ห้า ป่าผสมชื้นแถบโซนร้อน
ห้า ป่าผสมชื้นแถบโซนร้อน ขึ้นอยู่ในแถบโซนร้อนที่มีฤดูแล้งเป็นระยะเวลาค่อนข้างนาน เช่น ในตอนใต้ของอเมริกาเหนือและแอฟริกา ย่านละตินอเมริกา และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
หก ป่าแล้ง
หก ป่าแล้ง ขึ้นอยู่ในทุกภาคของโลกที่มีความแห้งแล้งจัด แต่ส่วนมากแล้วขึ้นอยู่ทางแถบโซนร้อน พรรณไม้ที่ขึ้นอยู่เป็นไม้ขนาดเล็กเตี้ยแคระแกร็น และปะปนกันมากมายหลายชนิด แต่มีปริมาตรเนื้อไม้ ต่อหน่วยเนื้อที่น้อยมาก ป่าส่วนใหญ่อยู่ในแอฟริกาและออสเตรเลีย
I see the stars through me.
ทรัพยากรป่าไม้ในประเทศไทย ประเทศไทยตั้งอยู่ในเขตร้อน ป่าไม้ส่วนใหญ่เป็นป่าไม้กว้าง การจำแนกประเภทป่าไม้จึงไม่อาจดำเนินรอยตามแบบของซีกโลกตะวันตก ซึ่งแบ่งป่าไม้ออกเป็นประเภทเพาะ ตระกูลสนหรือไม้เนื้ออ่อน ซึ่งมีใบเรียวแคบเหมือนเข็ม และใบป่าใบกว้าง แต่ได้จำแนกประเภทของป่า โดยถือลักษณะของใบเป็นเกณฑ์ว่า เป็นประเภทที่ไม่ทิ้งใบ และป่าประเภททิ้งใบหรือผลัดใบ ป่าไม้ที่สำคัญของประเทศไทยจำแนกออกเป็นชนิดต่างๆ ได้ดังนี้ หนึ่ง ป่าดงดิบ ป่าชนิดนี้ขึ้นอยู่ทั่วไปในทุกภาคของประเทศตามท้องที่มีฝนตกชุก และต้องท้องที่ที่มีความชุ่มชื้นมาก แต่ที่มีขึ้นอยู่มากที่สุดได้แก่ทางภาคตะวันออกและภาคใต้ พันธุ์ไม้ที่สำคัญได้แก่ กระบาก ยม หอม อบเชย ตะเคียน ยาง ชุมแพรก ตะแบก กันเกา เป็นต้น
สอง ป่าผลัดใบ ผสมหรือเบญจพรรณ ขึ้นอยู่ทั่วไปทางภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทางภาคเหนือมีไม้สักขึ้นปะปนอยู่ทั่วไปในป่าชนิดนี้ ทางภาคกลางคงมีอยู่บ้างในบางท้องที่ เช่นที่กาญจนบุรี ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเคยมีไม้สักขึ้นอยู่บ้างในจังหวัดขอนแก่น หนองคาย และนครพนม แต่ปัจจุบันนี้มีเหลืออยู่เพียงเล็กน้อย พันธุ์ไม้ที่สำคัญได้แก่ ไม้สัก กว้าว มะค่าโมง ปันแถ ยม หิน เกล็ดดำ เกล็ดแดง ตะแบก ประดู่ ปอ มะกอก แค ปู่เจ้าตีนนก โมกแดง เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีไม้ไผ่ชนิดต่างๆ อีกด้วย
สาม ป่าแดง ขึ้นอยู่ทางภาคกลาง ภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีป่าชนิดนี้มากที่สุด คือมีอยู่ร้อยละเจ็ดสิบถึงแปดสิบของป่าชนิดต่างๆ พันธุ์ไม้ที่สำคัญได้แก่ ตะแบกนา อินทนิล เต็ง รัง ประดู่ เป็นต้น
สี่ ป่าเลนน้ำเค็ม ขึ้นอยู่ในที่ดินเลนริมทะเลและตามปากน้ำใหญ่ๆ ซึ่งมีน้ำทะเลขึ้นถึงในจังหวัดภาคตะวันออกและภาคใต้ พันธุ์ไม้ที่สำคัญได้แก่ แสม โกงกาง ประสัก ตีนเป็ด หลุมพอทะเล ตะบูน
ห้า ป่าสน ขึ้นอยู่ในที่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณตั้งแต่ สองร้อย เมตรขึ้นไป มีอยู่มากทางภาคเหนือ ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือขึ้นมีขึ้นอยู่บ้าง พันธุ์ไม้ที่สำคัญมีเพียงสองชนิดคือไม้สนสองใบและสนสามใบ ส่วนไม้เนื้ออ่อนชนิดอื่นยังไม่มีความสำคัญในขณะนี้ ต้นสนเหล่านี้บางทีก็ขึ้นอยู่ในป่าสนล้วน และในบางแห่งก็จะขึ้นปะปนกับไม้ก่อ ไม้เฮี้ยง ไม้พวง ไม้เต็ง และไม้ลัง
หก ป่าบึงหรือป่าพรุ ขึ้นอยู่ในที่ที่มีน้ำจืดขังอยู่ตลอดปี ส่วนใหญ่อยู่ทางภาคกลางและภาคใต้ พันธุ์ไม้ที่สำคัญ ได้แก่ ท่อนกระทุ่มกระทุ่มน้ำ กระโดม กระเบา ก้านเหลือง อินทนิลน้ำ เพี้ย กันเกรา โสก
เจ็ด ป่าชายหาด มีมีขึ้นอยู่เป็นเนื้อที่เพียงเล็กน้อย ไม่สู้จะมีความสำคัญเท่าไหร่นัก พันธุ์ไม้ที่สำคัญได้แก่ หูกวาง สนทะเล โพทะเล เป็นต้น
แปด ป่าหญ้า เป็นป่าหญ้าที่ขึ้นอยู่ในที่ราบอาจมีต้นไม้เล็ก ๆ หรือไม้ปล้อง ไม้ล้มลุกอื่น ๆ ขึ้นอยู่บ้าง ซึ่งไม่มีความสำคัญในทางการค้าแต่อย่างใด คงใช้ประโยชน์ในทางอ้อมเท่านั้น ภัยตายจากมนุษย์ที่ป่าไม้ได้รับ อาจจำแนกออกได้ตามลำดับของความรุนแรงและความเสียหายได้ดังนี้ หนึ่ง การโค่นล้ม เผาผลาญป่า ในพื้นที่ที่เป็นภูเขา อันเป็นต้นลำธารของแม่น้ำสายสำคัญของประเทศ เช่น แม่น้ำปิง วัง ยม น่าน แควป่าสัก เป็นต้น ส่วนใหญ่เป็นการกระทำของชาวไทยภูเขา ซึ่งแยกเป็นเผ่าใหญ่ ๆ อยู่ หกถึงเจ็ด เผ่า มีจำนวนซึ่งไม่เคยสำรวจไว้แน่นอน ประมาณ หกแสนถึงเจ็ดแสน คน และบางส่วนเป็นการกระทำของชาวไทยพื้นราบ ซึ่งไม่มีที่นาในพื้นที่ราบเพียงพอสำหรับปลูกข้าว จึงได้บุกรุกขึ้นบนเขาเพื่อทำไร่เลื่อนลอย สอง ป่าบุกรุกโค่นเผาป่าไม้ ในพื้นที่ที่ใกล้เส้นทางคมนาคมทั้งที่เป็นที่ราบและเนินเขา เพื่อทำไร่มันสำปะหลัง ปอ ข้าวโพด ข้าว ป้าง อ้อย และพืชเศรษฐกิจอื่น ๆ ซึ่งรุกลามไปทั่วทุกภาคของประเทศ โดยไม่คำนึงถึงความเหมาะสมระหว่างที่ดินกับการเพาะปลูก สาม การลักตัดไม้เพื่อทำฟืนเผาถ่านเป็นอันตรายที่ป่าไม่ได้รับจากการตัดโค่นไม้เพื่อทำฟืนหรือเผาถ่านนี้ นับว่ามีความร้ายแรงรองจากสองประเภทแรก อย่างไรก็ดี หากคำนึงถึงความเสียหายที่มีต่อดินและน้ำในพื้นที่ป่าที่ถูกทำลายแล้ว ก็นับว่ารุนแรงมาก เพราะการลักตัดไม้ประเภทนี้กระทำกับต้นไม้ทุกชนิดทุกขนาด ทั้งยังขุดเอาส่วนโคนหรือตอและรากไม้ที่อยู่ในดินขึ้นมาตัดทอนแล้วเผาเป็นถ่านอีกด้วย จนทำให้ป่าราบเรียบเป็นหน้ากลอง สี่ การลักตัดไม้มีค่าเพื่อทำการค้าแปรรูปหรือใช้สอยส่วนตัว ความเสียหายชนิดนี้มีน้อยกว่าสามประเภทแรก เพราะไม้ส่วนใหญ่ที่ถูกลักตัด มักเป็นไม้มีค่าที่มีขนาดโตพอสมควรที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้คงเหลือต้นไม้ที่มีค่าน้อยหรือขนาดรองๆลงไปไว้ให้เจริญเติบโตหรือสืบขยายพันธุ์ต่อไป ไม้ที่ลักตัดออกมาก็จะจำหน่ายเป็นสินค้าหรือแปรรูปเอาไปสร้างอาคารบ้านเรือน โดยที่รัฐบาลจะไม่ได้ค่าภาคหลวงและค่าบำรุงป่า ซึ่งนับว่าดีกว่าการโค่นแล้วเผาทำลาย
การแก้ไขปัญหาป่าไม้ หนึ่ง การแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการที่ชาวเขาทำลายป่าและต้นน้ำลำธาร ซึ่งมีหน่วยราชการหลายหน่วยดำเนินการอยู่ คือกรมป่าไม้ปลูกสร้างสวนป่าในบริเวณที่ป่าถูกทำลาย กรมประชาสงเคราะห์ได้จัดตั้งศูนย์พัฒนาและสงเคราะห์ชาวเขา ในเขตท้องที่จังหวัดที่มีชาวเขาอยู่หนาแน่นจำนวน สิบเอ็ด แห่ง เพื่อเป็นศูนย์กลางจัดส่งหน่วยชาวเขาเคลื่อนที่ออกไปพัฒนาและสงเคราะห์ชาวเขาที่สำคัญคือการคือโครงการพัฒนาต้นน้ำตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งมีอยู่ทั่ว เจ็ดสิบเอ็ด โครงการ ถ้าได้รับการสนับสนุนในด้านงบประมาณและความร่วมมือจากชาวเขาเป็นอย่างดี
สอง การแก้ไขปัญหาป่าไม้ในที่ราบ หรือที่เนิน ซึ่งถูกทำลายเพื่อทำไร่พืชผลเศรษฐกิจจนป่าเสื่อมโทรมลงนั้น กองจัดที่ดินป่าสงวนแห่งชาติ กรมป่าไม้ก็ดำเนินการสอบสวนสิทธิของราษฎรในเขตป่าสงวนแห่งชาติ จัดที่ดินป่าสงวนที่เสื่อมโทรมให้ราษฎรได้เข้าอยู่อาศัยในรูปหมู่บ้านป่าไม้ เพื่อให้มีที่ทำ อย่างไรก็ดี การป้องกันรักษาป่าไม้อันเป็นทรัพยากรธรรมชาติล้ำค่าของเรานั้น จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือของหน่วยงานราชการและประชาชนทุกฝ่าย ให้ตระหนักถึงความสำคัญและประโยชน์ของทรัพยากรป่าไม้
สาม ปัญหาการลักตัดไม้เพื่อทำฟืน เผาถ่าน และทำไม้ออกป้อนความต้องการของโรงเลื่อยและเป็นสินค้านั้น กรมป่าไม้ก็ได้แก้ไขโดยปรับปรุงการอนุญาตแบบรายย่อยหรือผูกขาดไปเป็นสัมปทานระยะยาวทั้งป่าป่าเลนและป่าบก มีบริษัททำไม้จังหวัดที่เป็นผู้รับอนุญาตก็ได้ป้องกันรักษาและปลูกป่าให้ด้วย ทั้งยังได้นำเงินผลกำไรประมาณร้อยละสิบถึงสิบห้าบำรุงสาธารณูปโภคท้องที่ที่ป่านั้นๆตั้งอยู่ นับว่าเป็นผลดีพอสมควร
อย่างไรก็ดี การป้องกันรักษาป่าไม้อันเป็นทรัพยากรธรรมชาติล้ำค่าของเรานั้น จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือของหน่วยงานราชการและประชาชนทุกฝ่าย ให้ตระหนักถึงความสำคัญและประโยชน์ของทรัพยากรป่าไม้ สวัสดีค่ะ
Once upon a time. หวานเดือนหวานเดือนปี ชักกระตุก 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 Are you ready? โอเค ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งโหลสองโหล ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลสามโหลสี่โหล ห้าโหล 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 ห้าโหล
ไม้ในพื้นที่ดังกล่าวหรือไม่ก็ตาม สามารถผลิตไม้หรือมีอิทธิพลต่อลมฟ้าอากาศหรือต่อระบบของน้ำในท้องถิ่น แค่เนี้ย แค่เนี้ย มันมีแค่เนี้ยด้วยนะ
กัน แต่พืชบกยังมิได้ถือกำเนิดขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านปี
บันทึกยัง
การกำเนิดทรัพยากรป่าไม้เกิดเมื่อประมาณ สองพัน ล้านปีมาแล้ว ได้มีพืชชนิดแรกอุบัติขึ้นในโลก พืชชนิดนี้เชื่อกันว่าเป็นอินทรีที่มีขนาดเล็กมาก และมีชีวิตอยู่ในท้องทะเลเท่านั้น พืชดังกล่าวก็ได้วิวัฒนาการมาเป็นพื้นที่พืชที่รูปร่างต่าง กัน แต่พืชบกยังมิได้ถือกำเนิดขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านปี เฮ้ย การกำเนิด
การกำเนิด เลื่อนลง
เอาไหม
เอาใหม่เลยเหรอ
รูปร่างต่างๆกันแต่พืช ขึ้นในโลก พืชชนิดนี้เชื่อกันว่าเป็นอินทรีย์ที่มีขนาดเล็กมาก มดกัด
หมด
สองพันล้านปีมาแล้ว ได้มีพืชชนิดแรกอุบัติขึ้นในโลก พืชชนิดนี้เชื่อกันว่า
ไม่ได้
ลง ไม่ได้
มันต้องขึ้นอุบัติขึ้นในโลก
Wow. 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 Okay. Are you ready? The end.